นิทานชาดกเรื่องกาลามสูตร สูตรพระธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าที่มีชื่อเรียกแตกต่างกันนั้น แท้จริงพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นผู้บัญญัติเรียกทั้งสิ้น เหตุที่มีชื่อเรียกขึ้นก็เกิดเพราะสาวกของพระองค์ สมัยทำสังคายนาพระธรรมวินัยภายหลังพระพุทธเจ้าเสด็จนิพพานแล้วชื่อเรียกพระสูตรก็เป็นความหมายที่เกี่ยวข้องกับสถานที่เหตุการณ์ที่สำคัญสำคัญเช่น พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมเรื่องนี้ณสถานที่นี้ ปรารภเหตุการณ์นี้ควรเรียกชื่อเรื่องนั้นๆว่าสูตรอะไรกาลามสูตรนี้ก็เช่นเดียวกัน มีที่มาของชื่อ กาลามสูตรพระธรรมเรื่องนี้พระพุทธเจ้าเป็นผู้เสด็จไปโปรดประทานให้แก่ชาวบ้านในนิคมแห่งหนึ่งณแคว้นโกศล ชาวบ้านหมู่นี้เรียกว่าชาวกาลามะ เช่นเดียวกับที่เราเรียกชื่อชาวตำบลนั้นตำบลนี้ต่างๆกาลามสูตรพระธรรมจึงเป็นความหมายให้จำได้ง่ายว่า เป็นพระธรรมที่พระพุทธองค์ได้ทรงโปรดเทศนาให้แก่ชาวกาลามะแห่งแคว้นโกศล ความในพระธรรมบทสูตรนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความเชื่อของมนุษย์เราเป็นหลักสิบประการที่ให้ชาวกาลามะถือเป็นหลักวินิจฉัยในการที่จะเชื่อ หรือไม่ควรเชื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดและเป็นข้อคิดอย่างหนึ่งที่แสดงให้เห็นว่าพระพุทธเจ้านั้นท่านสั่งสอนอะไรไว้ไม่ผิดเมื่อทรงสอนให้ใครแล้วคนนั้นเชื่อทันที ท่านยังตรัสว่าอย่าเพิ่งเชื่อให้พิจารณาดูก่อน ความเชื่อของคนในสมัยก่อนถ้าลงได้เชื่อและศรัทธาแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นความเชื่อกันโดยจริงใจ และยากนักที่จะไปเบนความเชื่อของคนพวกนี้ได้ในอินเดียสมัยครั้งพุทธกาลก็เคยมีพวกดาบสที่ตั้งตัวเป็นคณาจารย์ ทำให้คนเชื่อถือเลื่อมใสทั้งเมืองเหตุที่ว่าคนในสมัยนั้นนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์และศาสนาบางศาสนาเช่นศาสนาพราหมณ์ก็เป็นศาสนาสำหรับความศักดิ์สิทธิ์ทั้งสิ้นเช่นการบูชาเพลิงบูชาเทวดาสร้างโลกและเทวดาประจำธาตุต่างๆโดยเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ของเทวดาทั้งหลายเพราะฉะนั้น พวกคณาจารย์ที่จะทำตัวให้ได้รับความเชื่อถือจากคนทั้งหลาย ก็ต้องทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดให้เกิดความเชื่อขึ้นเสียก่อนและถ้าเกิดความเชื่อหรือศรัทธาขึ้นแล้วอะไรอะไรที่จะคิดทำขึ้น ก็จะสะดวกง่ายเข้ารวมความแล้วอาจจะเรียกว่าคนสมัยก่อนไม่เฉพาะแต่อินเดียไทยเราก็เช่นเดียวกันเป็นคนหัวอ่อนว่าง่ายมองแต่ในสิ่งที่ดี ไม่คิดประทุษร้ายเบียดเบียนซึ่งกันและกันเมื่อมีคนมาชักชวนให้เชื่อในสิ่งที่พอเห็นว่าจะเชื่อได้ก็ไม่ขัดศรัทธาว่าอะไรก็ว่าตามกันง่ายๆ พระพุทธเจ้าของเราเมื่อตั้งพระทัยที่จะประกาศศาสนาออกไปในเขตแคว้นใดตำบลใดที่ยังมีคนเชื่อในลัทธิหรือศาสนาอื่นๆอยู่ก็จำเป็นจะต้องทรงสำแดงอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้คนเหล่านั้นหันมาสนใจเสียก่อน อย่างเช่นทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ครั้งหนึ่งเมื่อคราวปราบพยศพวกอุรุเวลกัสสปะดาบสและอีกครั้งหนึ่งเมื่อพวกเดรัจฉีนิครนมาท้าทายในการแสดงปาฏิหาริย์ทรงดำริว่า ถ้าไม่ทรงแสดงอิทธิปาฏิหาริย์แล้วพระศาสนาของพระองค์ก็อาจจะสิ้นสุดลงในครั้งนั้นได้ และเมื่อแสดงอิทธิปาฏิหาริย์ปราบพวกนี้ได้แล้วพระองค์จึงทรงแสดงธรรมเทศนาเป็นอนุสาสนีปาฏิหาริย์ภายหลัง เป็นผลบารมีที่ทำให้คนเหล่านั้นยอมเชื่อด้วยความจริงใจแต่ไม่ใช่เป็นการบังคับคนเหล่านั้นเชื่อเพราะเห็นคุณของพระธรรมที่ท่านสั่งสอนต่างหาก เรื่องที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาในอิทธิปาฏิหาริย์นี้มีอยู่มากแม้ในชาดกก็เช่นเดียวกัน เรื่องเหล่านั้นมิใช่ทำให้ผู้ฟังได้รับแต่ความสนุกอย่างเดียวทั้งให้ข้อคิดและคติธรรมที่เป็นความจริงอีกด้วย สมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดเวนยสัตว์ที่ตำบลเกสปุตตานิคมแคว้นโกศลราชชาวบ้านที่อยู่ในตำบลหมู่นี้เรียกว่าชาวกาลามะเป็นตำบลหรือหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยพวกดาบสที่ตั้งตนเป็นคณาจารย์ศาสนาต่างๆผลัดกันจาริกมาประกาศเผยแผ่ลัทธิศาสนาของตนอยู่เรื่อยๆไม่ขาดสาย และครั้งนั้นศาสนาของพระพุทธเจ้าก็ได้มีส่วนมาประกาศณตำบลนี้อยู่บ้างก่อนแล้ว ครั้นพระพุทธเจ้าเสด็จมาถึงพวกชาวกาลามะก็ชวนกันมาเข้าเฝ้ากราบทูลพระพุทธเจ้าเป็นทำนองระบายความอัดอั้นตันใจให้ฟังว่าที่หมู่บ้านมีพวกสมณพราหมณ์และดาบสมาเผยแผ่ลัทธิศาสนาต่างๆเกือบตลอดเวลาไม่ขาดสาย ประเดี๋ยวพวกหนึ่งมาพวกหนึ่งไปพวกใหม่ก็มาอีกโดยที่ว่าพวกหนึ่งที่มาก็ประกาศอวดอ้างสรรพคุณของศาสนาหรือลัทธิของตนว่าดีเลิศร้อยสีพันอย่างทั้งทับถมศาสนาหรือลัทธิอีกฝ่ายหนึ่งไปด้วย ชาวกาลามะกราบทูลพระพุทธเจ้าดังนี้ว่า เตสังโนพันเตอัมมหากังโหเตวะกังขาโหติวิจิกิจฉาโกสุนามะอิเมสังภวันตานังสมณพรหมนานังสัจจังอาหะโกมุสา แปลว่าข้าพเจ้าทั้งหลายสงสัยยากที่จะเชื่อถือได้ว่าสมณพราหมณ์ผู้ประกาศศาสนาเหล่านั้นใครเป็นคนพูดจริงใครโกหก พระพุทธเจ้าตรัสประทานพุทโธวาทซึ่งเรียกว่าศรัทธาสิบประการให้แก่ชาวกาลามะเพื่อให้เขาเหล่านี้ได้เก็บไปคิดและเป็นหลักในการวินิจฉัยถึงสิ่งที่ควรเชื่อหรือไม่เชื่อดังนี้ ประการที่หนึ่งมาอนุสาเนนะแปลว่าอย่าเชื่อเรื่องที่ได้ยินได้ฟังมา ข้อสองมาปรัมปรายะ อย่าเชื่อโดยเห็นเป็นเรื่องเล่าเก่าสืบกันมาข้อสามมาอิติกิรายะอย่าเชื่อสักแต่ว่าเขาว่า ข้อสี่มาปิฎกสัมปทานเนนะอย่าเชื่อโดยการอ้างตำราข้อห้า มาตกะเหตุ อย่าเชื่อโดยเหตุที่พึงนึกเดาเอาข้อหกมาเนยเหตุอย่าเชื่อด้วยเหตุเพียงการคาดคะเนข้อเจ็ดมาอาการปริวิตกเกนะ อย่าเชื่อตามลักษณะการที่เห็นข้อแปดมาติติชานักขตยาอย่าเชื่อเพราะเห็นว่าตรงกับความคิดของตนข้อเก้ามาพับพรูปตายะอย่าเชื่อด้วยเห็นว่าผู้พูดนั้นควรเชื่อข้อสิบมาสัมมโนโนครูติอย่าเชื่อโดยนับถือว่าผู้นั้นเป็นครูบาอาจารย์ของเรา พิจารณาแล้วจะเห็นว่าบัญญัติเรื่องศรัทธาสิบประการของพระพุทธองค์นั้นไม่มีส่วนลำเอียงเลยสักนิดเดียวที่จะบังคับหรือโฆษณาให้คนเลิกเชื่อทางอื่นเสียแล้วมาเชื่อคำสั่งสอนของพระพุทธองค์องค์เดียวเช่นบัญญัติข้อสิบนั้นว่าอย่าเชื่อโดยนับถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของเราอยู่แล้วดังนี้ แม้พระพุทธเจ้าตอนนั้นจะได้ชื่อว่าอยู่ในความศรัทธาและนับถือจากคนชาวกาลามะจำนวนไม่น้อยแล้วก็ตามมีโอกาสที่จะทับถมหรือปัดศาสนาอื่นๆออกไปได้ง่ายพระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงปรารถนาจะทำเช่นนั้น มีแต่ว่านับวันที่พระธรรมของท่านได้แพร่หลายออกไปจนเรียกได้ว่าพระศาสนาของท่านได้ตั้งมั่นคงแล้ว พวกคณาจารย์ทั้งหลายที่แยกย้ายกันออกไปตั้งสอนลัทธิของตนกลับพากันเกิดความเลื่อมใสเข้ามาขอบรรพชาเป็นพระสาวกก็ด้วยเห็นแจ้งประจักษ์จริงในคุณธรรมของพระพุทธศาสนาจนเกือบจะเป็นว่าในเวลานั้นพวกที่มีลัทธิคล้ายคลึงเป็นทำนองเดียวกับพระองค์ หรือพวกที่ว่าได้สำเร็จอภิญญาสมาบัติต่างๆนั้นได้ปวารณาตัวเข้ามาเป็นสาวกของพระองค์เกือบทั้งหมด ยังอยู่แต่บางพวกเท่านั้นที่จะต้องขอให้ช่วยกันเก็บเอากาลามสูตรหลักธรรมสิบประการนี้ไปลองพิจารณาดูบ้างเพราะอย่างน้อยที่สุดว่าถึงทางโลกแล้วหลักพระธรรมกาลามสูตรก็ยังช่วยให้เราหนีหลุดพ้นจากการตกเป็นเหยื่อของคนฉลาดที่คิดจะชักจูงให้เราออกนอกทางไปได้อีกด้วย